สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้เจอกันกับพ่อยศครับ พ่อยศคนฝันแม่นครับ งวดที่แล้วครับ เข้า ศูนย์เก้าเต็มๆเลยครับเลขพ่อเพิ่นแต่ว่าเลขฝันพ่อเพิ่นที่เพิ่นฝันว่า มีคนมาเขียนเลขให้นะเขียนเลขให้ใส่มือนะยังบ่ออกครับ แปดเออสองศูนย์แปดยังบ่ออกแต่ว่าพอเพิ่นซื้อไว้ก่อนเพิ่นฝันนั่น สองศูนย์เก้า เพิ่นว่า สองศูนย์เก้า เลขมันก็เข้าศูนย์เก้า บ่าวหน่องเลยถามว่าเห็นกันนะบ่าวหน่องถามว่าพอมาได้ใส่ โอ้ยพอไปเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลเพิ่นว่าตั้งแต่ ถือเลขยังบ่ได้เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลอยู่มื้อนี้ว่างก็เลยได้เอาขึ้นเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลแล้วก็ ไปซื้อปุ๋ยเพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวหน่องโอ้ยใครน้อเพิ่นว่าอันได้ถือเลขเพิ่นว่าใครอยู่พอได้ ถูๆไถๆไปเพิ่นว่าบัดนี้บ่าวหน่องก็ได้ถามแล้วพอได้ต่องวดแล้วบ่งวดนี้ฝันแล้วบ่ โอ้ยฝันแล้วเพิ่นว่า ฝันแล้ว อยากฟังบ่ล่ะเพิ่นว่าก็อยากฟังอยู่แล้วคันบอกให้ฟังก็ฟังแล้วว่าซั่นแต่ว่าสิถือหรือบ่ถืออันนี้อย่าว่ากันเด้อเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็ได้ถามว่า พ่อซื้อเลขตัวใดไว้ พ่อยังตามตัวเก่าอยู่เพิ่นว่า พ่อยังตามตัวเก่าอยู่ อันเลขพ่อที่เพิ่นให้ไว้งวดที่แล้วนะ เพิ่นว่าเพิ่นยังตามอยู่ สองศูนย์แปด ห้าสองแปด ห้าสองศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ อันนี้พ่อเพิ่นยังนำอยู่ครับ เพิ่นยังนำซื้อของเพิ่นอยู่ แต่ว่า เลขฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ซื้อคือกัน บัดนี้พอแล้วก็ฝันแล้วก็เลยมาเว้าสู่ฟัง อันเราว่าเราฝันเห็นเสี่ยวเราแล้วว่า เราฝันเห็นเสี่ยวเราแต่ว่าเสี่ยวเรานั่น ตายไปแล้วล่ะ ตายไปโดนแล้วเพิ่นว่าตายไปหลายปีละเพิ่นเลยว่า อัน ฝันว่าจังใดแน่คือจังได้ฝันเห็นเสี่ยว อัน มันมาหาเพิ่นว่า มันขับรถ มันขับรถอันมอไซค์มาหา ในฝันเด้ มันขับรถมอไซค์มาหา บัดนี้ มันมาหามันมันก็มาเจอกันกับพ่อ มันก็มาเห็นกันมันก็เอิ้นหาเนาะ เสี่ยวเสี่ยว เสี่ยวเสี่ยว พ่อก็เลยเอ๊ะผู้ใดมาเอิ้นกูเสี่ยวเสี่ยววะเสี่ยวคือจังตายไปละเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้ เพิ่นก็ออกเลยเลยลุกมาเบิ่ง เพิ่นเอ้า เสี่ยวกูตัวนี้เพิ่นว่า เอ้า ไปจังไดมาจังไดล่ะเสี่ยวมึงจังไดมาเพิ่นว่าเพิ่นถามกันนะ โอ้ยเฮาคิดฮอดโตเพิ่นว่า เฮาคิดฮอดโตเฮาก็เลย มาหา เป็นจังไดเพิ่นว่าเสี่ยวโตสบายดีบ่นะ สบายดีว่าซั่นเพิ่นว่าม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 า กินข้าวกินหยังมาแล้วบ่เพิ่นว่าจังซี่มากินข้าวนำกันก่อนหากับข้าวมาเฮ็ดกินเฮา มันโอ้ยบ่ต้องดอกเสี่ยว อัน เฮามาหาโตเพิ่นว่าเฮาสิเอาอัน รถมาให้โตเพิ่นว่า รถมอไซค์นะเฮาสิเอารถมาให้โตเพิ่นว่าเฮา เฮาอยู่เรือนเฮามันบ่มีผู้ใดใช้ เฮาก็เลยสิเอามาให้โตเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอ้าโตสิเอามาให้เฮาจั่งใดลูกเต้าโตเด้โอ้ยมันบ่ขี่ดอกเพิ่นว่า มันบ่เอาดอกมันจอดถิ้มไว้ เฮาเสียดายเฮาก็เลยสิเอามาให้โตล่ะเสี่ยวให้โตเอาไว้เด้อให้โตเอาไว้ใช้ให้โตเอาไว้อันนี้เด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าฮ้วย คือว่าเป็นแนวนี้ว่าซั่น เออน่าเพิ่นว่าเฮาให้โตโตก็เก็บรักษาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เฮาให้โต เพิ่นว่าจั่งซี้ เว้าพอพอเว้าแล้วปึ๊บ เพิ่นก็ยื่นกุญแจรถให้นี่เอากุญแจรถนั่นรถจอดอยู่นั่นเพิ่นว่าเฮาขับให้โตฮอดเรือนเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้า คันโตให้เฮาเฮาก็สิเอาไว้เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้พ่อเลาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น แล้วมาบัดนี้ บังเอิญเราไปเห็นรถคันนี้อีหลีจอดอยู่ หน้าบ้าน จั่งซี้นะ จอดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ตกใจเอ้าเฮ้ย รถคันนี้คือมาอยู่นี่ได้เพิ่นว่า รถคันนี้คือมาอยู่นี่ได้ พอบัดนี้เราก็เลยย่างออกไปเบิ่ง แล้วก็ว่าเอ้า กูฝันหรือหรือกูฝันหรือเรื่องจริงนี่พ่อเราว่านะ บัดนี้เราก็เลยย่างออกไปเบิ่งผู้ดีเห็นลูกชาย เห็นลูกชายอันเสี่ยวเพิ่นนี่ล่ะ ขับมา เราเราก็ว่าเอ้า โตไปทางไหนมาจั่งใดเฒ่าโตจั่งใดมาอันเอารถมาจอดอยู่นี่ว่าซั่น โอ้ยอัน ลูกชายเพิ่นนะลูกชายเสี่ยวเพิ่นโอ้ยผมมาอันแถวนี้ล่ะพ่อมา มาเล่นว่าซั่น เป็นหยังล่ะเพิ่นว่า คือจังสิคือจังเฮ็ดหน้าตาตกใจนะโอ้ยเฮาฝันเห็นพ่อโตเพิ่นว่า เฮาฝัน ฝันเห็นพ่อโตว่าพ่อโตเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ เพิ่นว่าโตบ่ใช้เพิ่นก็เลยสิเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ว่าซั่น แล้วก็ว่าแม่นอยู่ผมก็บ่ค่อยได้ใช้ดอกเพิ่นว่าผมก็บ่ใช้ดอกโดนๆผมได้ขี่เทื่อนึงเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่าอีหลีบ่พ่อว่าซั่น อีหลีติเพิ่นว่าเฮาฝันว่าพ่อโตเอารถมาให้ว่าซั่น อ้าว ก็เลยว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นไปเห็นทะเบียนรถเพิ่นก็เลยว่าอ้าว เลขทะเบียนงามเว้ยเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดอกเพิ่นว่า เลขทะเบียนรถเสี่ยว หนึ่งแปดสองหก หนึ่งแปดสองหกเด้อ เลขทะเบียนรถอันเสี่ยวพ่อยศ หนึ่งแปดสองหก อายุ อันอายุเสี่ยวเพิ่นทันอยู่ตอนนี้ก็ส่ำกันกับพ่อห้าสิบเจ็ดปี อายุส่ำกันแต่ว่าเพิ่นเสียได้ประมาณ สี่ห้า ปีละ เพิ่นเสียได้ คันอยู่ก็ เพิ่นเสียช่วงปีห้าเอ้ยพศเอ้ยอายุห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองโดยประมาณ เพิ่นว่า ประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ นะลองนะครับเด้อ ฝันพ่อยศครับ ฝันว่าเสี่ยวเอารถมาให้ ฮอดบ้าน แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขที่บ้านเด้เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกแค่ อันทะเบียนรถแค่นั้น ทะเบียนบ้านเพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นว่าบ่ต้องเอาดอกเพราะว่า เพิ่นเน้นให้มาทางรถพ่อก็เลยสิเอาเลขรถเพิ่นว่าจังซี่นะ อ่าลองดูนะครับเด้อฝันพ่อยศครับ อันแต่ว่าเลขที่พ่อยังตามซื้ออยู่ก็คือ สองศูนย์แปด ห้าสองแปด ห้าสองศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์ เลขตัวเก่าที่พ่อเพิ่นให้งวดที่แล้วพ่อเพิ่นยังตามซื้ออยู่คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะพ่อยศก็ถือว่า เป็นคนฝันแม่นอีกคนหนึ่ง แล้วก็ได้โชคมาตลอดครับ งวดที่แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองศูนย์เก้า กับสองศูนย์แปดเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิดนั่นแหละซื้อไว้เบิดซุโตล่ะแต่ว่ามันบ่ออกมันไปออกศูนย์เก้า แต่งวดนี้บ่แน่ครับ เฮาอาจสิมารับโชคใหญ่กับพ่อเพิ่นอีกก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงฟังไว้เบิ่งไว้จดไว้ เป็นแนวทางครับไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่อง สิไป หาตัวเลขแม่นๆหาตัวเลขดีๆหาฝันดีๆมาบอกสู่ฟัง เนาะครับเนาะอย่างใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนครับ หลายคนถามมาว่า อยากมาเห็นกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่บ้านบ่าวหน่องบ่าวหน่องว่ามาได้ครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่าผู้ใดอยู่ อาจมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่ถ้าผู้ใดมีไลน์บ่าวหน่อง ก็ทักหาบ่าวหน่องได้ครับผมมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็ จังไปไหว้กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องได้ครับ ยินดีมากๆเลยครับมาเบิงบารมีปู่มาเบิงความสวยงามของปู่ นะครับเนาะอย่างใดขอทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดอิหยังให้ประสบความสำเร็จ ทุกๆด้าน ทุกประการ ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดสวัสดีครับ